คลิปนี้แอดมินจะมาอัปเดตแถลงการณ์จาก YG ล่าสุดนะครับในตอนนี้ นั่นก็คือในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ทาง YG เนี่ยได้ออกแถลงการณ์ YG Entertainment บริษัทต้นสังกัดนะครับของ K-pop Idol ที่มีชื่อเสียงนะครับหลายวงในวงการ K-pop ได้ออกแถลงการข่าวอย่างเป็นทางการนะครับว่าในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยสมาชิกวง iKON นะครับมี สาม คนแล้วก็คือ หนึ่ง คิมจองฮวาน สอง นะครับซงยุนฮยอง และ สาม คิมดงฮยอก ทางค่าย YG เนี่ยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่าสมาชิก สาม คนที่กล่าวมาในข้างต้นนี้เนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่ง สาม คนนี้เนี่ยใครหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกวง iKON หรือก็คือวงในค่าย YG นะครับที่ลิซ่าเนี่ยเคยไป collab ด้วยบน stage ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับศิลปินในค่าย YG ที่มีการยืนยันจากค่าย YG นะครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งแรกๆเลยนะครับก็เป็นสมาชิกของวงรุ่นน้องของ Blackpink อย่างวง Treasure ครั้งต่อมานะครับก็เป็นสมาชิกของ Blackpink เองอย่างลิซ่านะครับที่เรียกได้ว่ามีคนให้กำลังใจล้นหลามมากๆนะครับจนเธอเนี่ยหายดีแล้ว สุดท้ายนะครับในวันนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นวงรุ่นพี่อย่าง iKON แอดมินก็ขอให้ทุกคนที่ติดนะครับหายไวๆ และก็หวังว่าจะไม่มีศิลปินคนไหนนะครับติดเพิ่มอีกแล้วนะครับ ต่อมาที่วันนี้นะครับลิซ่ากับทาง Bvlgari เนี่ยก็ได้ออกมาอีกแล้ว เป็นงานที่สวยเป๊ะปังอลังการจริงๆนะครับสำหรับลิซ่ากับ Bvlgari แอดมินว่าลิซ่ากับแบรนด์นี้นะครับเป็นอะไรที่แฟนๆเนี่ยเชื่อมั่นมากอยู่แล้ว เหล่าแฟนๆก็บอกว่าเป็นแบรนด์ที่ character งานนะครับชัดเจน ส่วนเรื่องที่สามารถดึงความสวยของลิซ่าออกมาใช้ให้ได้หมดนะครับถือว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดึงความสวยของลิซ่านะครับออกมาได้อย่างเรียบหรู แต่ละภาพนะครับลิซ่าเนี่ยดูมีความเป็นผู้ดี ดูมีความแพงนะครับดูเหมาะสมกับเครื่องประดับสุดหรูนะครับที่ลิซ่าเนี่ยใส่อยู่ และสำหรับวันนี้นะครับนี่เนี่ยคือรูปแบบที่ลิซ่าได้ใส่ บอกได้เลยนะครับว่าแฟนๆเนี่ยปลื้มใจแล้วก็ชอบมากๆ เพราะว่างานนะครับละเอียดมากจริงๆ ซึ่งชื่อของสร้อยคอที่ลิซ่าได้ใส่นี้นะครับน่าจะชื่อว่า The Diamond Swan ในส่วนสำหรับของราคานะครับเหล่าแฟนๆเนี่ยก็ยังคงไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่เท่าที่แฟนๆไปสังเกตมานะครับทั้งคอลเลกชันนี้เนี่ยแต่ละเส้นนั้นมักจะมีราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สี่สิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับสร้อยคอเส้นนี้ที่ลิซ่าใส่เนี่ยอาจจะมีราคาเท่ากัน หรือว่าอาจจะแพงกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ มาที่เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือซีรีส์ Snowdrop ของพี่จีซูเนี่ยเตรียมตัวฉาย อี พี ที่ สิบสาม นะครับในคืนนี้ และเมื่อเราทุกคนนั้นจบจากสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วในการฉาย ในตอนนี้ก็ได้ทำให้มีนักวิเคราะห์นะครับได้ออกมาบอกว่าการจบซีรีส์ของพี่จีซูเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการ comeback ของ Blackpink ก็เป็นได้ เนื่องจากแน่นอนนะครับว่าในเวลาฉายซีรีส์เนี่ยการโปรโมทซีรีส์นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และศิลปิน K-pop Idol หลายคนนะครับที่มีงานแสดงควบคู่ไปด้วยเนี่ยอาจจะมีโอกาสยากนะครับที่จะได้โปรโมทการ comeback ในช่วงที่ซีรีส์ที่เขาเล่นเนี่ยกำลังฉายอยู่นะครับหรือว่าจะเรียกง่ายๆนะครับก็คือเหมือนงานเนี่ยมันซ้อนทับกันนะครับในการโปรโมทและก็อาจจะทำให้ศิลปินนะครับโปรโมทสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นถึงแม้การจบซีรีส์ของพี่จีซูนะครับจะเป็นเรื่องที่น่าใจหาย แต่ว่ามันนะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ในการ comeback เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่จีซูก็แทบจะว่างแล้วนะครับไม่มีการถ่ายซีรีส์ไม่ต้องมีการโปรโมทซีรีส์นะครับที่กำลัง on air อยู่เพราะว่าได้ฉายจบไปแล้ว ทีนี้พี่จีซูนะครับก็จะเหลือแต่เวลาว่างๆในการ comeback แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการโปรโมทอัลบั้มใหม่ของวง Blackpink นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ